ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
กองกำลังผสมโหดจัดค่ะ เรนเจอร์ป่าไม้ทหารพราน บุกไล่ทหารเขมรนี่ประเทศไทยกลับไปเลย ทำหน้าเสียทั้งขบวน กองกำลังผสมไทย เรนเจอร์ป่าไม้ทหารพรานโหดจัด บุกขับไล่ทหารเขมรออกจากพื้นที่ประเทศไทย ทหารเขมรทำได้แค่ยืนหงอ อย่างที่ทุกท่านทราบกันดีนะคะว่าชายแดนไทยกัมพูชาในขณะนี้มีการปะทะฝีปากกันเป็นประจำของทหารไทยแล้วก็ทหารกัมพูชาค่ะ โดยทหารกัมพูชานั้นก็ต้องการที่จะแสดงแสนยานุภาพนะคะเพื่อที่จะเอาไปอวดในโลกโซเชียลของประเทศตัวเองค่ะ เพราะว่าหวังที่จะได้เงินรางวัลแล้วก็ชื่อเสียงนะคะ ก็จึงได้พยายามที่จะเดินล้ำเส้นเข้ามาในประเทศไทยค่ะ เพื่อต้องการจะเจอทหารไทยแล้วก็เกิดการปะทะคารมกันขึ้น แล้วเป็นอย่างนี้ทุกวันค่ะ ล้ำเส้นเข้ามานะคะ ทหารไทยก็ไล่ไปนะคะ แล้วก็ลงโซเชียลว่าทหารไทยเนี่ยใช้ความแข็งแกร่งของกองทัพบุกเข้ามาในฝั่งเขมรแล้วยังขับไล่ทหารเขมรดึงดราม่ากันซะอย่างนั้นค่ะ แต่ไม่ว่าจะถูกใส่ร้ายยังไงนะคะ ทหารไทยเนี่ยก็ยังทำหน้าที่รักษาดินแดนอธิปไตยของไทยค่ะ ไม่ให้ทหารเขมรเข้ามาวุ่นวายค่ะ ล่าสุดก็มีการเปิดเผยคลิปที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในโลกโซเชียลอย่างมากนะคะ เพราะว่าในคลิปเนี่ยเราจะเห็นกองกำลังผสมในการออกปฏิบัติหน้าที่ เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะคิดว่าในพื้นที่ชายแดนมีแค่ทหารพรานนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ค่ะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็มีการส่งหน่วยรบพิเศษเรนเจอร์สายโหดลงพื้นที่ร่วมลาดตระเวนด้วยนะคะ หลายๆคนจะเรียกกลุ่มลาดตระเวนนี้ค่ะว่ากองกำลังผสม โดยในชุดลาดตระเวนนี้นะคะ ก็จะมีทั้งทหารพรานรบพิเศษเรนเจอร์แล้วก็เจ้าหน้าที่ป่าไม้ค่ะ และท่านผู้ชมเชื่อไหมคะว่ากองกำลังผสมนี้ล่ะค่ะทำให้ทหารเขมรขวัญเสียไปตามๆกัน เพราะว่าก่อนหน้านี้กองกำลังนี้ก็เคยบุกไปขับไล่ทหารเขมรกลางป่ามาแล้วค่ะ ล่าสุดอยากจะให้คุณผู้ชมสังเกตสีหน้าของทหารเขมรที่เข้ามาเจรจานะคะ นิ่งสงบเสงี่ยมมากๆ ลองไปดูกันค่ะ
เราไปได้ไปไทยไปไป
มีการท่าน
นี่ประเทศไทยเส้นประเทศไทยเราจะไปแต่ดูพื้นที่เรา
มีประเทศไทย เยี่ยมมันเยี่ยมมันอ่าอ่า
เราไปเลย
เนี่ยเงินทับซ้อนคนไทยได้ไทย ท่าน ยาท่าน เออ
ที่ล้วนๆที่นู่นที่เถียงกันมันยัง
มันมัน
ที่
ซับซ้อนนะตรงเนี้ยเป็นของไทย
มันไม่ใช่ช่องตอนมีหรือ
ของไทย
ต่างๆ
ของไทยเลย
และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทย เพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ